เย้ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Leox Game Hopper เนี่ยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม CapybaraGO โอ้โห บอกเลยว่าโฆษณาเยอะมากจริงๆนะครับสำหรับเกม CapybaraGO นะครับ ต้านทานไม่ไหวต้องโหลดมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าเกมเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะเออเห็นโฆษณาแล้วมันก็เอ้ยน่ารักดีใช่ป่ะน้องคาปิบาร่าแบบเออตัวดุกดิกดุงดุงเลย แต่ว่าเล่นมาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วผ่านด่านแรกไปแล้วนะครับ ก็เลยมาอัดเลยว่าเออเกมมันน่าสนใจนะ มันมี potential ที่จะสนุกได้เลยนะเกมนี้นะครับ ใช่ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเกมเป็นยังไงนะครับผมไปกันเลย โอเคครับเกม CapybaraGO นะก็จะ <laughs> คือให้เราเป็นตัวคาปิบาร่านะครับที่ผจญภัยนะเออสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมเออคือแบบมันมีแต่งตัวด้วยอะทุกคนชุดมันน่ารักจริงนะดูดิดูแต่ละชุดดิคือตอนนี้ผมมีชุดกบใช่ป่ะอ่าเป็นชุดแจกนะครับน่ารักมากดูดีชุดไก่งวง ชุดกระต่ายอย่างนี้เออน่ารักวิธีการเล่นนั้นเป็นอย่างไรคือเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว roguelite นะครับผมให้น้องคาปิบาร่าของเราเนี่ยออกผจญภัยนะมันก็จะนับเป็นวันๆเนี่ยมันจะมีแบบเนื้อเรื่อง story ให้อ่านกันนะแบบคุณมีเหรียญตรานักผจญภัยและสามารถเลือกได้หนึ่ง skill อ่ะเราก็เลือก skill นะครับนี่เออเราเอาเป็นอันนี้แล้วกันมงกุฎ Attack Defense เอช พี เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปวันถัดไปเลย คุณปีนขึ้นไปบนเขาโดดกลางทะเลเหมือนว่าจะเป็นเขาปีศาจมังกรแดงตำนานเมื่อมองลงไปที่ใต้ทะเลคุณรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ไหลทะลักอยู่เออเนี่ยแบบ เอ็กซ์ พี ก็เพิ่มนะครับพอ เอ็กซ์ พี เพิ่มเต็มปุ๊บเราก็เรียนได้หนึ่ง skill นะอ่ะมันก็มีแบบวันโชคดีเล็กน้อยนะแบบ Attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้สีไม่มีอะไรก็แบบบวก เอ็กซ์ พี ปกติอ่ะวันไหนโชคไม่ดีมีเลือดลดก็มีนะครับเอ้าบางวันเจอศัตรูด้วยวันที่หกเจอศัตรูก็ต้องลุยโจมตีนะครับมาตีให้เองนะครับอัตโนมัติ แล้วพอเราจัดการตัวกิกี้นะครับเสร็จนะเราก็จะได้เลือก skill ด้วยนะนี่ มันก็จะมีแบบเอ้ยตีแล้วมีโอกาสแบบ vampirism คือแบบว่าดูดเลือดนะครับหรือว่าแบบตีครบสี่ฮิตมีสายฟ้าออกมาช่วยโจมตีสองเส้น หรือว่าแบบ basic combo เออผมเอา basic combo ดีกว่าแบบสามารถตีเบิ้ลมีโอกาสตีเบิ้ลได้นะครับอ่าเจอมารจิ้งจอกอันนี้เอาอะไรดีอ่าฟื้นฟู เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไหมหรือว่าให้เพิ่ม Max เอช พี เอาเพิ่ม Max เอช พี แล้วกันครับโอ้วันที่เก้าโชคไม่ดีนะครับวันที่สิบก็ต้องมาสู้แล้วเว้ย นี่แล้วก็ตีไปสับสับมอนก็ตีแรงเหมือนกันนะครับประมาทไม่ได้อุ้ย big win นะครับเราได้เป็นพบซากยักษ์นี่บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เลยนะครับ แล้วก็ได้รับทองด้วย โอเค เจอแม่มด เจอแม่มดครับ เข้ารักษา เอช พี ให้ไหมเอาฟื้นฟูรักษานะครับ เพิ่มเพิ่ม เอช พี ให้ผมหน่อยครับ ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ล่องแพเราไปเรื่อยสู้ ตุบตับตุบตับโอเค เจอประภาการประภาคารพักผ่อนนะ เพิ่มเลือดปึ๊บ เลเวลสามแล้ว เอ่อ เมื่อปล่อย skill rage เนี่ยมีโอกาสปล่อยน้ำเย็นนะแต่ว่า rage เราน่าจะไม่ถึงนะ เราเอาเป็นยิงมีดบินสายฟ้าดีกว่า พบเรือที่จมอยู่ทำไงอะเหมือนมีเสบียงลองค้นหาไหมแบบว่ามีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าการต่อสู้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองดู อุ๊ย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อุ๊ย อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ้าว เรียบร้อย ถ้าสู้เสร็จแล้วเนี่ยก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะได้ skill ด้วยนะ เออ ก็ได้เป็น เอ็กซ์ พี แทนนะครับผมเพราะชนะการต่อสู้ เจอมอนอีกแล้วนะครับ น้องงูแดงซัดเข้าไป บับบับบับเริ่มอ้วนตับเลื่อนเก่งแล้วนะครับ อันนี้คือแบบเพิ่ม เอ ที เค เอ ที เค อะไร เอ ที เค สี่ขีด แต่ว่าลด Max เอช พี ลงสองนะ ผมผมอยากลองอันนี้ โอ้ นี่เราได้ Attack อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลั่นๆเลยอันนี้ ดูที่จะตีแรงขนาดไหน โอ้โหดอกเดียวหายไปเลยครับแรงมากอ่าพลังชีวิตเต็มแล้วโอเคสู้ต่อคือเขาทำ monster น่ารักดีนะครับแบบว่าเออเขาใส่ใจเป็นรายละเอียดเหมือนกันนะเกมหนุกนะทุกคนใครบอกเป็นเกมโฆษณาแล้วแบบมันจะไม่ตรงปกไม่สนุกนะผมเถียงนะเออนี่ไงเฮ้ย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 โอ้ยโดนแข็งโอเคโอเคอยู่แต่เลือดเราจะหมดแล้วนะครับมีโอกาสที่จะได้รับ shield combo damage เพิ่มเอาเอาเอานี่ดีกว่าเพิ่มเกราะดีกว่า ไม่ได้อะไรอ่ะโอ้ยินดีด้วยคุณได้รับ attack เพิ่มเลยเหรอเคินเอ้ยนี่ดีกว่าแบบกันตายไงเมื่อแบบเลือดน้อยใช่ไหมเราจะมีโอกาสตีสวนแล้วดูดเลือดนะครับพบกับปีศาจสูญเสีย เอช พี สองร้อยหกแต่ว่ายิง turn แรกทำให้ศัตรูติด stun โอ้เอาเลยผมไม่รู้แหละเลือดน้อยผมต่อยหนักด้วยไงเลือดน้อยผมมีตีสวนผมไม่กลัว ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมมีตีสวนเอาโดนซุ่มโจมตีถ้าแต่ถ้าเขาตีแรงมากๆนี่ผมอาจจะวูบไปได้เลยนะครับนี่แต่ว่าเขาไม่ได้ออกตีเพราะว่าผมมีตันนะเจอเงือกเจอเงือกนี่คือเงือกเหรอเงือกหน้าตาประหลาดทุกคนประหลาดเกินไปปะสวนนี่ไงโอ้โหเลือดเหลือห้าสิบสี่แล้วต้องเพิ่มเลือดหน่อยแล้วครับต้องรีบ burst ให้ตายโอ้โหแล้วเลือดเหลือห้าสิบสี่แล้วทุกคนจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรอดอยู่นะเพราะเราตันหนักจัดยาพละกำลังโอ้โหยังเสียเลือดอีกเหรอ เหมือนจะไม่รอดแล้วนะครับเนี่ย แหละไม่รอดแล้วพอเราแพ้แล้วเนี่ยมันก็ต้องเอ่อมาอัปเกรดตัวละครกันหน่อยใช่ไหมครับทุกคนมันมีอะไรบ้างที่เราอัปเกรดตัวละครเราได้นะครับแน่นอนว่าอันนี้อย่างแรกนะครับเป็นอัพ stat แบบ pure ๆเลยนะครับก็คือใช้เงินสีทองนะครับที่เรามีอยู่มาอัพนะครับผมเราเลือดน้อยเพราะเรายังตีแรงไม่พอนะครับเราก็เลยอัพ attack ให้หมดเลยนี่นะครับอัพไปเลย attack นะครับอ่าถ้ามึงอัพถึงขั้นแบบสี่สิบแล้วมันจะได้เงินด้วยนะโอเคแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่ช่วยได้เหมือนกันก็คือของสวมใส่นะครับนี่แบบพวกดาบพวกอะไรสามารถมาเสริมพลังตีบวกได้แต่ว่าเราจะเอาพวกของสวมใส่เงี้ยมาจากไหนใช่ไหมโอเคตรงนี้เลยครับทุกคนมาที่ตรง mall นะครับมาดูร้านค้าตรงนี้นะครับหีบสมบัติ limited สามารถเปิดแล้วแบบเป็นเป็นกาชานะครับทุกคนตรงนี้เข้าสู่โซนกาชาแล้วมีหีบแบบ limited นะครับอันนี้เหมือนเป็น rate up นะครับผมแล้วก็หีบแบบเสบียงฮีโร่ธรรมดาหรือว่าแบบหีบสมบัติตำนานอันนี้คือแบบธรรมดาอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันจะมี rate up ของตอนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดตู้นี้แหละแต่ว่าเดี๋ยวมาลองเปิดข้างล่างก่อนอ่าเสบียงผจญภัยอ่านี่ได้อะไรแล้วก็มีอันนี้เสบียงฮีโร่ลองเปิดดูปุ๊บนี่อ๋อมีมีได้ดาบเหมือนกันนะครับข้างล่าง แต่ว่าเป็นดาบแบบเอ่อคุณภาพที่ไม่สูงมากนะครับนะเรามาลองแบบอันนี้เลย limited จี๊ดๆเผื่อได้ของ S จะได้แบบตีแรงๆนะครับผมไป นี่ไงสีฟ้านี่ไงสีขาวนี่ไงฟ้าอีกแล้ว ขอขอม่วงม่วงแล้วไหมม่วงมีไหมหืมหืมหืม หืมนี่ไงม่วงนะครับทุกคนนี่เมื่อถูกโจมตีจะแบบตีโต้ได้บวก เอช พี สองร้อยนะครับอ่าแต่เรามีเพชรเหลืออยู่นะเราสู้เราลุยอีกไหมเราลุยอีกหน่อยดีกว่าไปนี่เลยเราลุยลุยรัวๆเลยเฮ้ยได้เป็นหอกจิตน้ำแข็งนะครับผมอ๋อมี skill อุปกรณ์ด้วยครับหอกจิตน้ำแข็งเลเวลสาม skill rate ลดปืนน้ำแข็งหนึ่งกระบอกลงและสร้าง damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ attack ใส่ศัตรูอุ้ยดูน่าสนใจมากนะครับอันนี้น่าสนใจมากน่าสนใจมากอีกรอบไหมอีกรอบไหม ขอม่วงอีกหน่อย โอ้ยได้เสื้อม่วงนะครับ ขอเป็นตัวอื่นนั่งได้ไหมอ่ะคนใส่ทับกันไม่ได้หรือเปล่า ผลึกไม่พอแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กลับมาที่อุปกรณ์สวมใส่ของเรานะครับ แล้วก็ใส่ได้เลยแจ๋วแจ๋วแจ๋วเนี่ย ตอนนี้ค่าพลังเรา หนึ่งหมื่น แล้วจากตอนแรกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อนอกจากตัวเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ยนะครับ มันก็มีส่วนของกิจกรรมด้วยนะ นี่ตรงนี้มีหอคอยท้าทาย แล้วก็จริงๆ คือมีอีกหลายโหมดเลยนะที่ผมยังไม่ปลดล็อกนะครับ ก็มีแบบทั้งสังเวียน ตะลุยคุกใต้ดิน กอบบินขุดเหมือง สงครามปิดผนึกอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเปิดแล้วเดี๋ยวผมเอามาทำให้ดูต่อในคลิปหน้านะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะมีรางวัล login ด้วยนะ รางวัล quest รายวันอะไรอย่างงี้ก็ทุกคนลองมาอ่านแล้วก็มาทำกันได้นะครับ เดี๋ยวผมลองลงหอคอยท้าทายให้ดูหนึ่งชั้นนะครับ มามา นี่มันจะเป็นแบบ auto นะทุกคนตี auto เลย อันนี้คือไม่ต้องแบบไม่ต้องมีว่าไม่ต้องมี buff ไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือเอา stat ของเราที่ปั้นมาเมื่อกี้นะครับ มาซัดกับมอนรัวๆเลย คือใช้แรกก็ยังง่ายอยู่นะครับทุกคน นี่ได้พวกเงินได้พวกนี้เอาไป up status เราได้ด้วยนะ ติดด่านปกติไม่ผ่านเราก็ลองมาลงหอสลับกันไปอย่างนี้ได้นะครับ ก็มาเอาเงินมา up ตรงนี้ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเกม CapybaraGO นะครับผมถ้าใครสนใจโหลดนะ มาเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมแล้วอย่าอย่าลืมนะไปกดโหลดกันได้นะ CapybaraGO ผมบอกเลยว่าควรเล่นลองเล่นนะลองเล่นได้นะครับเออสนุกดีนะครับเกมนี้ก็แบบเพลินๆตัวละครก็น่ารักด้วยนะครับผมโอเค แต่ว่าถ้าใครสนใจนะครับเอ่อคลิปข้อมูลเกมมือถืออื่นๆนะก็ฝากรายการ Leox Game Hopper ไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเอ่อเป็นกำลังใจให้ช่องแล้วก็เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมาในอนาคตนะครับผมก็ลงคลิปทุกวันนะครับของช่อง Leo นะครับก็เจอกันได้นะครับผมคลิปหน้าส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปปั้นคาปิบาร่าต่อแบบ <laughs> แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย วู้ฮู้